สนับสนุนโดยสีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ตรา TPI ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ เข้มข้นอร่อยถูกใจผู้ดื่ม ดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน
อินโดมี่หมี่โกเร่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้ง เส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร อร่อยมากอ่ะท้าให้ลอง
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงคุยข่าวชวนคุยแล้วนะฮะต้องย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับในส่วนของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยคณะทำงานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเขามีการจัดสัมมนานะฮะในหัวข้อเรื่องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในการส่งเสริมความมั่นคงของประเทศแล้วก็มีการรวบรวมสรุปข้อเสนอแนะและก็ข้อเรียกร้องต่างๆนะฮะที่จะเสนอแก่รัฐบาลด้วยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองข้อเสนอแนะดังกล่าวนั้นเป็นประโยชน์อย่างไรต่อคนไทยวันนี้พูดคุยกับแขกรับเชิญครับ
ใช่ค่ะท่านเป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะอายุถึง 88 ปีแล้วนะคะห่วงใยประชาชนคนไทยทั้งประเทศอยากให้ทุกคนเป็นคนที่มีความรอบรู้คู่คุณธรรมช่วยกันสร้างสรรค์ประเทศไทยให้สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะเราอยู่กับท่านอาจารย์สมพรเทพสิทธาท่านเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
อาจารย์
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะความสำคัญที่เราต้องช่วยกันสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติก่อนอื่นค่ะต้องถามเลยค่ะว่าที่มาที่ไปเอาตั้งแต่เรื่องสัมมนาที่บุ๊กเกริ่นไปปีที่แล้วเนี่ยมีที่มาไงคะท่านคะ
ครับ ใช่ครับ
ครับที่เราจัดสัมมนาเรื่องนี้ขึ้นก็เพราะเราได้ตระหนักว่าชาติไทยของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษไม่เหมือนชาติอื่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอกลักษณ์ของเราก็คือหนึ่งสถาบันชาติ สถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามที่ปรากฏในธงไตรรงค์ใช่ไหมฮะชาติ
ครับ
ค่ะ
ศาสนาพระมหากษัตริย์สามสถาบันเนี่ยช่วยคุ้มครองให้ประเทศไทยเราดำรงความเป็นไทยมาจนทุกวันนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ เราก็ คนไทยเราก็ซาบซึ้งในสามสถาบันแต่ในการเปลี่ยนแปลงของโลกเราเนี่ยมันทำให้คนไทยเริ่มหวั่นไหว
ครับ
ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของสถาบันทั้งสามชาติศาสนามหากษัตริย์
ครับ
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเราจะรักษาชาติ ให้สามัคคีปรองดองกันยังไงแล้วจะรักษาศาสนาให้มั่นคง แล้วเราจะรักพระมหากษัตริย์อย่างไรให้ถูกต้องอัน
ครับ
ค่ะ
นี้แหละครับเป็นที่มาของการสัมมนาครับ
อืมค่ะ
เกิดการสัมมนาขึ้นมีข้อสรุปมีข้อเสนอแนะในการสัมมนาอย่างไรบ้างฮะจึงยื่นข้อเสนอให้แก่รัฐบาลครับ
ข้อหนึ่งก็คือว่า เราขอให้รัฐบาลเห็นความสำคัญของสามสถาบัน
ครับ
สถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันสัตว์ และต้องรักษาสามสถาบันให้มั่นคงอยู่ตลอดไป
ครับ
ถ้าเราดูประเทศบางประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาไม่สามารถรักษา
ค่ะ
อย่างพม่าเนี่ยพูดตรงนะฮะ
ครับ
เขาไม่สามารถรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ได้หรือลาวก็เช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ของเราเรารักษาไว้ได้ นะครับเราจึงมั่นคงอยู่ทุกวันนี้นะครับอันนี้ต้องจำไว้ว่ารัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องถือเป็นนโยบายของชาติและเป็นวาระของชาติด้วยที่จะต้อง รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้ตามรัฐธรรมนูญเขียนไว้เลยนะครับว่าทุกคนไทยทุกคนต้องรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐบาลก็ต้องทำเช่นเดียวนี่ข้อหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ข้อสองก็คือ เราจะรักษาสถาบันทั้งสามไว้ได้อย่างไรอันนี้แหละครับ ผมว่าเราเนี่ยคนไทยเราโชคดีมากที่เรามีพระมหากษัตริย์ที่ประเสริฐที่สุดในโลกนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ทั่วโลกยกย่องสหประชาชาติก็ยกย่องว่า ถวายรางวัล สูงสุด นะครับ
ครับ
ในฐานะที่พระองค์ได้พระราชทานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า สถาบันทั้งสามเนี่ยสถาบันพระกษัตริย์ของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะน้อมนำเอาปรัชญา
ค่ะ
อุดมการณ์ที่ท่านได้พระราชทาน มาเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะก็คือ อุดมการณ์แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
อืม
เมื่อท่านเสด็จขึ้นครองราชย์ ท่านได้มีพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
อืมครับ
แปลว่าพระองค์เนี่ยจะครองแผ่นดินโดยธรรม
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชน มีประโยชน์และความสุขก็คือที่มาของอุดมการณ์แผ่นดินธรรมแผ่นทอง
ค่ะ
ครับ
พระองค์ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์และความสุขทั้งรัฐบาลก็ดีข้าราชการก็ดีประชาชนก็ดีครองตนด้วยธรรมะ
อืม
เราก็ได้ประโยชน์และความสุข
ครับ
ค่ะ
ที่เราเดือดร้อนก็เพราะเราไม่ได้อยู่ในธรรม
ครับ
เออ
เราพลาดไปจากธรรมเราไม่ได้ประพฤติธรรมเราไม่ได้ประพฤติหน้าที่ของเราอย่างถูกต้อง
ค่ะ
นะมีการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องน้อมนำ
ครับ อุดมการณ์แรก
อุดมการณ์เป็นธรรมและข้อสองเมื่อเราเกิดปัญหาวิกฤต ทางเศรษฐกิจจำได้ไหมเมื่อปี 2540
อืมใช่ครับ
ค่ะ
พระองค์ได้พระราชทานอะไรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋ออันนี้สำคัญ
ค่ะ
นี่แหละที่จะ
มาก
อืม
ช่วยนะครับ
ค่ะ
ผมสรุปสั้นๆนะครับ
ครับ
ก็มี3หลักการและ2เงื่อนไข3หลักการก็คือ ความพอเพียงหรือทางสายกลาง
อืม ครับ
ความมีเหตุผล
ครับ
และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีแต่2เงื่อนไขที่สำคัญก็คือ1ต้องมีความรอบรู้
อืม ครับ
และ2ต้องมีคุณธรรม
ค่ะ
ความรอบรู้ก็มาจากการศึกษา
ครับ
ค่ะ
คุณธรรมก็มาจากศาสนาสรุปแล้วก็คือ ถ้าเราอยากจะปฏิบัติตามเศรษฐกิจพอเพียงเราต้อง มีการศึกษาที่ดี
ครับ
ค่ะ
ศึกษาให้เข้าใจให้เข้าถึงแล้วไปพัฒนา
เออ
แล้วก็ต้องยึดศาสนาเป็นหลักยึดเหนี่ยวเ
อืม
ครับ
ค่ะ
พราะในหลวงรับสั่งว่า คนทุกคนต้องมีการศึกษาและมีศาสนาคู่กัน
ครับ
อืมต้องปลูกฝังนะคะ
การศึกษาต้องให้เข้าถึงเข้าเป็นการศึกษาที่เข้าถึงนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
อย่างที่เราพูดเนี่ยมาฆบูชาคนเข้าวัดเข้าวัดจริงแต่เข้าถึงธรรมะหรือเปล่า
เออ
เข้าไปทำอะไรกันก็
เออ
แล้วเอาหลักธรรมไปพัฒนาหรือเปล่า
ไม่รู้ <laughs> ค่ะใช่
มัน เข้าถึงจริงครับ
ค่ะ
พูดถึงแต่อาจารย์พอจะชื่นใจบ้างไหมฮะว่าเด็กๆก็เข้าวัดกันนะฮะช่วงมาฆบูชา
เออปีนี้
อ๋อ
เยาวชน
ผมชื่นใจครับ
ครับ
แต่ผมไม่ชื่นใจเลยตอนมาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ว่า 81% ของ คนพุทธไม่รู้ว่าพุทธเจ้าสอนอะไรในวันมาฆบูชา
อืม ครับ
อืม
ไอ้นี่แสดงว่าเข้าวัดแต่ไม่เข้าถึงธรรมะ
เออ เข้าวัด
ใช
แล้วก็
แต่ยังไม่เข้าใจ
่
ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่มาปฏิบัติ
ค่ะ อื
<laughs> ครับ
ก็สอนง่ายๆอ่ะ
มค่ะ
ไม่ทำความชั่ว
ครับ
ทำแต่ความดีทำใจให้
อือฮึ
ค่ะ
บริสุทธิ์
ครับ
ก็คือศีลสมาธิปัญญา
ครับ
ถ้าคนเรามีศีลไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสมาธิมีจิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็มีปัญญา
ครับ ครับ
ปัญญานี่สำคัญที่สุดพุทธศาสนาเป็นศาสนาปัญญาคือปัญญาต้องรอบรู้อะไรมันถูกอะไรมันผิดอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คนไทยไม่มีปัญญาแล้วครับ
อือฮึ
ค่ะ
นี่แหละครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า
<chuckles>
ก็น่าปลื้มใจคนเข้าวัด
ครับ
แต่ท่านต้องเข้าให้ถึง
ค่ะ
ครับ
และต้องเอาไปพัฒนาให้ได้
ค่ะ
อา
ค่ะอันนี้
นี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมานะฮะ
ใช่ นะคะแล้วมีข้อเสนอแนะที่นำเสนอต่อครม.ที่จะพิจารณามีอะไรบ้างคะที่เป็นมาตรการที่อยากจะเห็นอย่างชัดเจนนะคะ
ก็เรียกแล้วครับ ก็เรียกครับก็ นะข้อหนึ่งก็นะต้องรักษาสถาบันชาติ
ค่ะ
ครับ
ศาสนาให้นะแล้วก็สองต้องปรับปรุงการศึกษา
ค่ะ
อืม
เพราะการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่
ทำยังไงคะอาจารย์แนะนำหน่อย ค่ะ
เราไปพิจารณาแล้วไม่ได้ผลสำเร็จนะเรามีการปฏิรูปมาสองรอบแล้วนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็ไม่สำเร็จเพราะเราเสนอรัฐบาลไปใหม่ว่ารัฐบาลต้องปฏิรูปการศึกษารอบใหม่
ค่ะ
ครับ
และต้องเอาจริงเอาจัง
ครับ
อืม
นะโดย เอาหลักสูตรสอนเรื่อง ปรัชญาจิตพอเพียง
อืมนี่สำคัญ
ค่ะ
นะ
มากในส่วนของสภาที่ปรึกษาเองนะฮะมีความคาดหวังอย่างไรกับข้อเสนอแนะต่างๆที่นำเสนอไปในครั้งนี้ครับ
คือเราก็คิดว่ารัฐบาล ยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านก็หวังดีต่อประเทศชาติ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็ตั้งใจทำงาน แต่ผมคิดว่า ท่านมุ่งเน้นเรื่องเศรษฐกิจมากเกินไป
อืมครับ
ค่ะ
นะวัตถุมากเกินไปก็เห็นใจท่านนะ
ครับ
เพราะวัตถุเศรษฐกิจเนี่ยมัน
ค่ะ ปัญหาปากท้อง
ง่าย มอง
อืม
<chuckles>
ง่ายปากท้อง
ค่ะ
นะคนเรามักจะนึกว่าท้องเนี่ยมันหิวแต่คนเราไม่เคยคิดว่าใจมันหิวเพราะใจมัน
ครับ อืม
อืม
บอกไม่ได้มัน
ครับ
ค่ะ
หิว
อะฮะ
ค่ะ
เราท้องหิวมันบอก
ครับ
แต่ใจมันหิว
ครับ
ค่ะ
เราไม่รู้ตัวใจเราหิวเราหิวอะไรก็ธรรมะ
อืม
อืม
ใจเราเนี่ยมันต้องการความดีต้องการจิตใจที่สะอาดสงบและ
ค่ะ
ครับ
สว่างเราไม่รู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมรู้ว่าใจเราเนี่ยมันต้องการบำรุงรักษา
ครับ
จะบำรุงใจมันก็ต้องใช้สมาธิศีลสมาธิปัญญาครับ
อาใช่
มันช่วยได้หลายเรื่องเลยค่ะ
นะไม่ใช่ใช้วัตถุ
ครับ
ศีลสมาธิปัญญา
ค่ะ อืม
ไม่มีขายตลาดครับโฆษณา
อะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้
ใช่
มันต้
<chuckles>
อาจารย์น่ะมีประสบการณ์ชีวิตมา
องหาเอาเองครับ
ใช
อาจารย์แข็งแรงมากนะคะอายุ88ปีแล้ววันนี้อาจารย์เห็นประเทศไทยในมุมมองที่แตกต่างอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมบ้างคะช่วย
่
โอ้ยผมเป็นห่วง
กันส่งเสริมความมั่นคงของประเทศนะคะ
ผมภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย
ครับ
อืม
เพราะผมภูมิใจที่เรามีแผ่นดินที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประเสริฐที่สุดและเราก็มีศาสนาพุทธที่ทั่วโลกยกย่อง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไอน์สไตน์ยกย่องนะครับ
อะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีวัฒนธรรมที่ดี
ครับ
ผมภูมิใจครับแต่ผม เป็นห่วง
อือฮึ
ว่า เรากำลังตกอยู่ในกระแสโลกาภิวัตน์ทุนนิยมบริโภคนิยม
ครับ ครับ
กำลังทำให้เราเหินห่าง
ค่ะ
เราไม่ได้รักชาติที่แท้จริงเราไม่รักศาสนา
อืม ครับ
อย่างจริงจังและเราก็ไม่ได้รัก พระมหากษัตริย์หลายคนบอกเห็นแก่ในหลวงในหลวงไปไปมาในหลวงในธรวัตมากกว่าในหลวงที่เป็นศูนย์รวมของจิตใจ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ครับผม
อย่าพูดนะครับรักในหลวงท่านรักในหลวงองค์ไหนกันแน่
อืม
ค่ะ
ก็เงินไม่มากามไอ้เป็นเนี่ยรักในหลวงครับ
<chuckles>
แต่
<laughs>
ใช่
ว่า
นะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับยกตัวอย่างว่า
ปัญหาใหญ่นะ
ท่านรักในหลวงจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ท่านรักในหลวงในธรวัตก็คือ
ครับ
ท่านใช้สิทธิ์ของท่านถูกต้องหรือเปล่า
อืมครับ
ค่ะ
อย่างจะไปเลือกตั้งเนี่ย
นี่เข้ากับ
นะ
<laughs>
ช่วงนี้เลยโค้งสุดท้าย
เข้ากับช่วงเลยทันสมัย
เอาเลยนะ
เลยนะ
ครับ
ถ้าท่านรักในหลวงจริง
<chuckles> ค่ะ
ท่านต้องปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทว่า บ้านเมืองเราเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ครับ
ไม่มีใครทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่ต้องช่วยกันส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ไปปกครองบ้านเมืองจบ
โอ
อ่า
้
อันนี้
นี่
ใช่
แหละครับ
ครับนี่คือคำ
ใช่ค่ะ
นะ
ดีๆที่เกิด
เลือกคนดีที่สุดนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะเนี่ยแหละ
อย่าไปเลือกพรรคโลกเครืออะไรเขาดีที่สุด
ใช่ภาคประชาชนช่วยเสริมความ
นะนึกถึงในหลวง
ใช่
มั่นคงให้กับประเทศได้
อย่างนี้ เลือกคนดีไปปกครองบ้านเมืองแล้ว
ตัวอย่างชัดเจนอาทิตย์นี้ต้องไป
ครับ
ป้องกันอย่าให้คนไม่ดีเข้าไปทำลายบ้านเมือง
เลือกตั้งนะคะ
ครับผมอันนี้คือสิ่งดีๆที่สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะฮะโดยคณะทำงานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมฝากไว้และก็จะเป็นข้อเสนอแนะให้แก่รัฐบาลด้วยวันนี้ขอบพระคุณจริงๆนะฮะอาจารย์สมพรเทพสิทธานะครับสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาชี้แจงถึงแนวนโยบายที่จะนำเสนอในครั้งนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่
ขอบคุณครับขอบคุณแล้วครับ
นะครับ
ะสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมาก
ใช
นะคะเชื่อว่าค่นไทยรักแล้วก็สามัคคีแล้วก็รักในหลวงทุกคนเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้พักสักครู่ก่อนช่วงหน้าคุยท้ายข่าวค่ะ
ครับผม ครับ
สนับสนุนโดย คริสทีน โคคูเพอร์ซีรี ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากคังเซ็นเคนโก
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกันในคุยข่าว10 โมง
เทสโก้โลตัสหนึ่งในเรื่องราคาถูกสุดๆ
โรแบ็กครั้งนี้ตัดราคากว่า 2,000 รายการ นานถึง 24 เมษายนนี้ น่องไก่ติดสะโพก 49 บาท ข้าวหอมมะลิ 175 บาท ไวไว 47 บาท
เทสโก้โลตัส